สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม Cookie Run Oven Break นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นเนื้อเรื่องกันต่อเนาะ ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ของเนื้อเรื่อง ยุทธการกอบกู้อนาคตนะครับ ก็จะเหลือ3 stage สุดท้ายแล้วก็คือ 13 14 แล้วก็ 15 นะครับ อ่ะ ไม่ให้เป็นอันเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลย ในด่านนี้จะให้ใช้คุกกี้ บีรูทนะครับ กับ สมบัติก็คือเปลือกหอยสังนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสมบัติสักเล็กน้อยนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ไพ่ผู้พิทักษ์ติดตั้งแล้ว โอเค ไป ลุยครับ เก็บเยลลี่หมีทั้งหมดนะฮะภารกิจ ต้องเก็บทั้งหมด 700 ชิ้น เอามง ไม่ถึงเส้นชัย เอาใหม่เอาใหม่หม่งไปหนึ่งทีเมื่อกี้ นึกว่าจะถึงนะเมื่อกี้ ต้องห้ามชนเลยครับ ถ้าชนนี่ไม่ถึงเส้นชัยเลยครับ ห้ามชนแม้แต่ครั้งเดียว โอ้ รู้สึกว่า ไอ้ฟันเฟืองเมื่อกี้ เหมือนสมบัติกับไพ่ผู้พิทักษ์ คือใช้แล้วเหมือนจะไม่ถูกทำลายนะ จากที่เห็นเมื่อกี้ โอเค ผ่านครับ ต่อไป stage 14ให้ใช้คุกกี้บีรูทเหมือนเดิมนะครับ แต่สมบัติรอบนี้ที่บังคับก็คือหนังสติ๊กถั่วลันเตานะฮะ อ่ะ ลุยกันครับ อ๋อ ระดับความยากนี้คือมันจะ เพิ่ม เขาเรียกอะไร เพิ่มความเสียหายครับ ถ้าเราถูกชนสำหรับระดับความยากเนี้ยฮะ เก็บเยลลี่หมีสายรุ้งนะฮะ ภารกิจ ต้องเก็บทั้งหมด 55 ชิ้นนะฮะ กระตุกเมื่อกี้ เกือบ มันมากระตุกไอ้ตรงนั้นพอดี เกือบไปละ โอเค ผ่านครับ อ่ะ stage สุดท้ายครับ stage ที่15ให้ใช้คุกกี้ coffee candy นะครับ สมบัติหนังสติ๊กนะครับ อ่ะ ลุยครับ stage สุด เอ้า เดี๋ยว ลืมใส่ไพ่บูพิทักษ์ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะโอเคเอาใหม่ครับ ชน เอาใหม่ เก็บเยลลี่หมี่สายรุ้งนะครับ75ชิ้น โอเคผ่านภารกิจนี้ Bonus time โอเค จบ ครบนะครับ 15 stage อ่ะ เดี๋ยวรับรางวัลนะครับ อ่ะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเนื้อเรื่อง ยุทธการกอบกู้อนาคตก็ได้เล่นครบทั้ง 15 stage เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ เดี๋ยวคงต้องรออัปเดตครั้งต่อไปเนาะว่าเนื้อเรื่องอันต่อไปเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ